ดูดวงชาวราศีกรกฎ จะเกิดอะไรขึ้นพ้นวันที่1กรกฎาคมนะผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะครับใครยังไม่มีทักมานะจ๊ะ ครับทักไลน์มา sunny4289 นะครับพระพิธีใหญ่นะครับพระเก่านะจ๊ะ ครับผมและพบกับเหรียญปางปราบมาร ครับปราบมารครับสิ่งชั่วร้ายสิ่งต่างๆที่เข้ามากระซิบเข้ามากลั่นแกล้งเข้ามาดลบันดาล ครับผมปางปราบมารให้พบติดตัวไว้250บาทองค์ละ250บาทนะจ๊ะ ส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 ครับดวงชะตานี้เป็นยังไงจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบสำเร็จนะครับด้วยบุญกุศลวาสนานะผลตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมดวงชะตาของท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองท่านจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง ตกตำแหน่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้รับถ้วยทองจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องเข้ามาครับผมได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมายนั่นเอง ดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านต้องเอาจริงนิดนึงครับผมตั้งมั่นพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ถ้าผมดวงชะตานี้ให้เราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน จิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จแต่ว่าดวงชะตาของท่านจะได้ ครับเกิดความมั่นคงมั่งคั่ง ส่งมอบถ้วยทองพระราชาส่งมอบถ้วยทองให้ท่านตกตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นหมอซันขอทำนายว่าดวงนี้จะเกิดความมั่นคงต่อแต่นี้ไป ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ให้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครับผมไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือท่านหรอก ทำยืนด้วยตัวท่านเองยืนได้ก็ยืนไป ยืนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ครับผมก็อดทนอดกลั้นต่อไปเดี๋ยวก็ได้ดี ตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ดรไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้นะผมผลวันที่หนึ่ง บ่งบอกได้เลยว่าดวงท่านจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาพร้อมที่จะทำธุรกิจการงานการเงินความรัก มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซิที่ไหน ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค แล้วผมท่านจะได้รับถ้วยทองส่งมอบถ้วยทองอำนาจบุญบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่นั่งอยู่เฉยๆก็ได้เงินล้าน นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดนะครับผมไม่นานไม่ช้าอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาเกิดขึ้นในโชคชะตา แล้วผม Eight of Pentacles บ่งบอกถึงโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเหรียญใหญ่เริ่ม ก็เปรียบ เสมือนรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ รับรางวัลที่หนึ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาก็เตรียมตัวร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี รับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการปฏิบัติดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง ครับผมพ้นวันที่หนึ่งไปรื่นเริงสังสรรค์จะเริ่มมีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมเปิดเสี่ยงทายขึ้นมายังมีโอกาสที่จะมีการได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆถ้วยทองครั้งใหญ่ จังหวะดีๆครั้งใหญ่ใครบางคนจะส่งมอบเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจการงานการเงินหรือว่าจะเป็นความรักก็ได้นะท่านจะได้รับโอกาสถ้วยทอง จังหวะดีๆเข้ามาในดวงชะตาของท่านแล้วเพราะฉะนั้นโสดก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับลูก ได้รับถ้วยทองถ้าท่านอยากมีลูกก็จะได้ลูก ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมหวังดังใจหมายนมูลมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเมื่อต่อเมื่อท่านหลบหลีกซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว เพราะมีใครบางคนจ้องคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีในดวงชะตาก็มีไหมมี ครับผมตกตำแหน่งที่ตกตำแหน่งดวงโจร ยังไงก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครบางคนคิดร้ายกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีสิ่งนั้นจะย้อนคืนกลับไป ครับสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตา แล้วผมจะให้พิเทศตกตำแหน่งในดวงชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันนะผมเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ครับ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ครับผมถึงเวลาเพื่อนเก่าจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะได้พ้นได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาพูดคุย เข้ามาบอกกันนะผมเข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ท่านฟัง นะผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าในดวงนี้จะตกตำแหน่งมีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูบอกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันหมุนเวียนในโชคชะตาเข้ามาในช่วงชะตาที่ดีก็ถือว่าใช้ได้ นะผมเปิดขึ้นมาปุ๊บตกตำแหน่งเดวิลเลย นะผมอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเรื่องราวเหล่านี้จะได้มาลายหายไปสิ้นครับผมคนเข้ามาอิจฉาให้ร้ายมีไหมมี เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นอย่างทันทีทันใด ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมถือดาบตั้งขึ้นทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกทำตามแบบแผนจะติด ครับผมกฎบ้านกฎเมือง มีกฎแบบแผนอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ทำกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูได้ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ